สวัสดีครับทุกคนเราอยู่ใน ARAYA นะครับ EP ที่ 3 แล้วนะครับ จาก EP ที่แล้วนะครับ เรารับบทเป็นรามแล้วก็บุญ นะครับ รามก็ตรวจตราตามปกติครับ แล้วก็ไปเจอกับจิตนะครับไอ้ผู้ชายหัวโล้นที่สักยันต์ แล้วผู้ชายหัวโล้นนั้นก็วิ่งไล่ราม เสร็จแล้วก็ตัดจบนะครับ มาโผล่ที่บุญ บุญนี่ก็คือ เป็น chapter ที่ 3 ของซีรีส์ ARAYA นะครับ บุญก็มาลองของในโรงพยาบาลนะครับ แล้วคราวนี้ก็ตัดจบไปตอนที่บุญไปเจอกับราม ส่วนช่วงไทม์ไลน์ที่ตรงกันนะครับ ตัวรามครับไปเจอกับจิต และจิตก็วิ่งไล่ตามรามมา และจังหวะนั้นเองครับที่ ARAYA ก็มาเรียกให้ marisa ตื่นนะ ก็จะมาโผล่เป็น
โอ๊ย
chapter ของ marisa เลยนะครับ
เจ็บ นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ครับ
ที่นี่มันที่ไหนอะ
โอเค อันนี้เราก็มาอยู่ใน chapter ที่ 4 นะครับ เป็น chapter ของ marisa อีกรอบหนึ่ง โอ้โห มืดจริง โอเค หลังจากที่ marisa โดนไอจิตจับนะครับ แล้วไอจิตก็ไล่ตามรามไป ก็มาโผล่ตรงนี้เลยนะครับ เหมือน ARAYA เรียกเราแวบๆ แล้วเราก็ตื่น โอเคครับผม แล้วเป้าหมายของ marisa ก็คือตามหา ARAYA นะครับ เหมือนเดิม โอเค ไปด้วยกันครับผม ก็ สำรวจชั้นนี้ นี่คือภารกิจของ marisa นะครับ เดี๋ยวเราค่อยเข้านู้นไปห้องโถงทางนู้นก่อนนะครับ เสียงก็ยังมีเสียงแบบ แลบๆแวบๆอยู่เล็กๆนะครับ โอเค ไม่รู้ว่า chapter ของ marisa จะยาวไหมนะครับ ก็ มาลองดูกันนะครับ ผมสตาร์ทเริ่มเล่นนี้ก็ตอนนี้ก็ดึกแล้วนะครับ โอเค เราไปดูตรงนั้นก่อนดีกว่าครับ แสงสีฟ้า เป็น วอร์ดนะครับ เรียกถูกหรือเปล่าไม่รู้นะครับ เอาเป็นว่าเรียกว่าเคาน์เตอร์พยาบาลแล้วกันครับ ไม่มีอะไรนะ เท่าที่ผมสังเกตนะครับ เกมนี้ครับ ที่เป็นพวก ของที่หาดูยากหรือว่า ของที่แบบอยู่ซอกๆนะไม่ค่อยมี ส่วนใหญ่ก็จะ หาได้ค่อนข้างง่ายนะครับ มาห้องน้ำอีกแล้ว มาถึงห้องน้ำทีก็ ขนลุกทุกทีครับ ไม่รู้มาทำอะไรนะ marisa ก็เขาให้สำรวจชั้นนี้ครับ โอเคไปเอ้าทำไมมืดแท้ เรามาจากทางนู้นเหรอเนี่ย ไปครับผม เราเข้ามาหมดแล้วนะ เราไปทาง นู้น โอเคครับ เหมือนได้ยินเสียง เหมือนได้ยินเสียงหายใจ อยู่ตลอดเวลานะครับ โอเค ไปครับไปครับเราอย่าตกใจ อยู่ในห้องนี้ครับโทรศัพท์ ห้องอะไรเนี่ยโล่งเชียว โอเคขอรับโทรศัพท์ก่อนนะครับ
ฮัลโหล นั่นใคร
ออกมาเจอหน่อยนะ เรามีเรื่องจะคุยด้วย
ไม่ ฉันไม่ไป
มาเหอะนะ เราขอโทษ
บอกว่าฉันไม่ไป
เดี๋ยวอารยา
เฮ้ย เป็นเสียงของอารยา แล้วเสียงผู้ชายคือใครครับ โรงพยาบาลนภาวัน ใบรับรองแพทย์ระบุถึงนางสาวอารยาโสภาพันธ์แผนกจิตเวชวันที่ 11 มิถุนายน 2557 โรคซึมเศร้า 2 บุคลิก เป็นโรคซึมเศร้าด้วยนะครับแล้วก็มี2บุคลิก แล้วที่เราเห็น แวบๆผ่านไปผ่านมานี่คือเป็นวิญญาณ เว้ย หรือว่าแค่ นี่เฉยๆครับ แค่เขาเป็นเหมือนในหนังก็เป็นเจ้าหญิงนิทรา หรือเปล่า อ้าวทางตันครับผม เรามา ทำไมมันมืดขึ้นกว่าเดิมอีกครับ โอเคครับผมเราค่อยๆไปกันนะ โอเคครับใครผ่านเข้ามารับชมก็เอ้าล็อกหมดเลย อย่าลืมกดถูกใจนะครับกดติดตามเป็นกำลังใจกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็ คอมเมนต์มาร่วมพูดคุยกันได้นะครับ แล้วตอนนี้เราไปไหนครับเนี่ย ตันหมดเลย อ้าว ห้องเดียวครับที่เข้าได้ ปิดก่อนปิดก่อน เดี๋ยว เริ่มไม่ค่อยปลอดอุ้ยอุ้ยอุ้ย ตกใจเสียงประตูที่เราปิดเองครับ เดี๋ยวนะ ก็เป็นห้องนั้นแต่เอ้า ใช่ไหมเมื่อกี้เปิดไม่ได้ใช่ไหมครับ โอเคค่อยๆนะครับ <laughs> ทำไมมันมืดขนาดนี้ มืดเกินไปแล้วนะครับ แล้วทำไมโรงพยาบาลถึงเก่ามากขนาดนี้ครับ หืม โอ้โห โอ้ย เสียงอารยานะครับ อารยาหรือเปล่า อารยา ลามาริส โอ้โห ห้อง เรียกไม่ถูกเลยครับ ห้องเก็บศพแล้วกันนะครับ โอ้โห บังคับให้เรามาถึงตรงนี้ โอ้โห ผมไม่ส่องเยอะนะครับ เราไม่สำรวจนะครับ โอเค เปิดได้ ไปก่อนนะ โอ้ย อารยาหรือเปล่า อารยา
อารยา กลับมาก่อน ที่นี่มีคนแปลกๆอยู่ด้วยอ่ะ เรารีบไปกันเถอะ
ไอจิตอะไอจิตมันแปลกๆอะอารยา เรารีบไปกันเถอะ
ฮัลโหล โทรมาอีกทำไม
ยังโกรธอยู่อีกเหรอ ดีกันเถอะนะ เฮ้ย
อะไรอะเนี่ย
อย่างเงียบสิที่รัก
มีอะไรอีกไหม จะนอนแล้ว
ที่รัก
พรุ่งนี้ไปหาได้ไหมอะ
ไม่ แค่นี้นะ
อารยามีแฟนนะครับ อ้าวทำไมถึง ใบมรณบัตรที่ถูกเขียนทับรายละเอียดของผู้ตายจนเกือบหมดเหลือไว้เพียงสาเหตุการตายด้วยโรคมะเร็ง ใบมรณบัตร เราก็มองไม่เห็นนะครับว่าชื่อสกุลคือใครนะครับ สัญชาติไทย โอเค ใบมรณบัตรหรือว่าเป็นของอารยาครับ โอ้มืดจริง <laughs> มืดเกิน ไม่มีอะไรจริงๆนะครับในการ สำรวจของ โรงพยาบาลที่นี่ครับ ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่แต่เราก็ยังต้องลองสำรวจดูนะครับ ไม่มีอะไรครับ อารยาไปเราไปกัน
อารยา เธอจะพาฉันไปไหนอ่ะ
โอ้ย อันนี้เปิดได้นะครับ เอายังไงเราจะตามไปเลยไหม แล้วจะเปิดมาทำไมครับเนี่ย เปิดได้ด้วยนะครับทั้งสองห้องเลย <laughs> เฮ้ย araya เปิดได้ทุกห้องเลยครับ แต่ไม่มีอะไรเลยครับ อ๋อ มีครับผม อะไรเนี่ย เอกสารที่มองไม่เห็นเนื้อความด้านใน แล้ว มีทำไม โอ้โห เอาไปทำอะไรก็ไม่ได้นะครับ โอเค ใน4ห้องนี้ก็มี ของอยู่ห้องเดียวนะครับ เป็นเอกสารที่อ่านไม่ได้ ขอบคุณครับ
ฉันเกลียดพวกแกทุกคน
หุยหุย อะไร araya บ่นอะไร araya อยู่นี่ไหม ไม่ใช่ ห้องอะไรวะ โอเค ศพสาวปริศนา แขวนคอแปลก ถูกมัดมือเท้า เศษชิ้นส่วนหนังสือพิมพ์ที่ถูกตัดออกมาข้อความเขียนว่า ศพสาวปริศนาแขวนคอแปลกถูกมัดมือเท้านะครับ ข้างหลังก็ยังเป็นสูตรมะนาวโซดาอยู่เลยนะเหมือนเดิม ยังไงอ่ะ อันนี้ araya จะให้เรามาพบกับเบาะแสอะไรพวกนี้เหรอครับ อะไรวะ กระจกอะไร หยิบไม่ได้ด้วยครับ ล็อก เปิดได้ครับ ห้องเก็บของเยอะจริงๆ ไอ้โรงพยาบาลเนี่ย เก็บน้ำยา เก็บยานะครับ โอเค โอ้โห อันนี้มันเป็น มีขายอย่างด้วยนะครับ เนี่ย ใช่นะ ใช่ไหม โอเค ขอดูรายละเอียดนะครับ
แย่ แย่ แย่ที่สุด อาการที่เราไม่คิดว่าจะกลับมาเป็นอีก ก็กลับมา ใครอีกคนในตัวเราพยายามจะออกมา มันอิจฉาเราที่เรามีความสุขกับเพื่อนๆ เกลียดตัวเอง ที่วันนี้เผลอทำร้ายmarisaอีกด้วย อยากให้เธอรู้นะmarisaว่านั่นไม่ใช่ฉัน ฉันไม่เคยอยากจะทำร้ายเธอ แต่เป็นเพราะมันในตัวฉันต่างหากที่ทำ ไม่ใช่ฉัน ฉันไม่ผิด marisa ขอโทษนะ ขอโทษ ฉันจะควบคุมมันให้ได้
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไร เอ้า เรากระดิกไม่ได้ครับ เราไปอยู่ใน โต๊ะตัวนี้แทนนะครับ แล้ว เกิดอะไรขึ้น marisa มี ไม่ใช่ araya มี สองบุคลิก
มาริสา
เสียงอารยา
อะไร ฉันเกลียดพวกแกทุกคน
เราขยับไม่ได้ครับ เราอยู่ใน โต๊ะครับ โดนมัดอยู่ที่เก้าอี้นี้ครับ โหย อารยา เรามาตามหาเธอนะ เธอไม่ทำกับเราอย่างนี้สิ เอาไงดีครับทุกคน อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไม่มีอะไรครับ แค่ ลมพัดครับผม โต๊ะปิว หายไปแล้วนะครับ อารยา อุ้ย อุ้ย มาแล้วครับ หายไปแล้วครับ เปิดมาแล้ว อ้าว ไม่เห็นมีอะไรเปิดมา อุ้ย
อย่ามายุ่งกับฉัน
เอ้า แล้วข้างหน้านั่นใครครับ ไม่ได้มายุ่ง มาตามหา เราจะมาช่วยเธอนะอารยา ทำไมอารยาทำกับเราแบบนี้ กระโดดกระดิกไม่ได้ครับ เปิดไฟฉายก็ไม่ได้ครับ ตอนนี้ได้แต่หันอย่างเดียว แล้วใครจะช่วยเราเนี่ย สวัสดี ใครอยู่ข้างนอกอ่ะ
เธออยู่ไหน มาริสา
อุ้ย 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 อือหือ คือ
แย่ แย่
อารยาเขามี สองบุคลิกนะครับ และบุคลิกที่จะทำร้าย บุคลิกจะทำร้าย marisa น่าจะเป็นอีกบุคลิกหนึ่งนะ ส่วนอีกบุคลิกหนึ่งนี่ก็ เหมือนรัก marisa นะครับ โห แล้วเมื่อกี้คืออะไร ภาพหลอนเหรอครับ นี่เราเปิดหมดแล้วนะ แล้วไปยังไงต่อ แล้วก็เข้ามาจากทางนู้นนะ ยังไงครับ จะย้อนกลับเหรอครับ เราวิ่งมาถูกไหมเนี่ยวิ่งได้ตลอดด้วยเกมนี้วิ่งได้ทั่วเลย โอเค ล็อก ย้อนกลับไปไหนครับก็ไม่มีที่ไปครับย้อนกลับไป game save โอเคเรามาถูกนะครับ มีทางตรงครับกลับไปซ้าย ซ้ายนี่ โอ้โห โอเคไปก่อนเลยแล้วกันนะครับ ตันแล้วก็ย้อนออกมา ไม่ตันครับ ตันครับผม <laughs> บรรยากาศในโรงพยาบาลนี่ก็ เขาก็น่ากลัวอยู่แล้วนะครับ โอเคครับไปอุ้ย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 เฮ้ยเฮ้ยไอจิตไอจิต ไอจิตไอจิตไอบ้าเอ้ย ไปไหนไปไหนดีทางนู้นทางนู้น ไปครับไปครับ ตามมาไหมเนี่ยมองหลังก็ไม่ได้ด้วยครับ วิ่งไปลิฟต์เลยแล้วกันนะครับ ลิฟต์เสีย ลิฟต์เสีย เอา ค้างค้าง ค้างค้าง โอ้ยเอา โอ้โห โอเคต่อเนื่องจากเมื่อกี้นะครับ marisa โดนเตะตกลิฟต์ แล้วไอ้จิตไป จากรามแต่เมื่อไหร่เนี่ย เอ้ารามเดินออกเลยอะราม
หัวหน้าครับ ไอ้จิตมันไล่ทำร้ายผม
ฮะ อะไรนะ แล้วแกไปทำอะไรที่ชั้นนั้น
หัวหน้า มันจับผู้หญิงมาด้วยครับ
อ๋อ
โอเคใจเย็นๆเดี๋ยวผมจัดการมันเอง รีบมาหาผมที่จุดรวมตัวเอก่อน
ได้ครับ ผมจะรีบไป
จุด รวมตัว A นะครับ หรือว่าเราจะทำเป็น chapter ดีจะได้ไม่งงดีครับ จาก chapter วันนี้ก็เป็นของ marisa นะครับส่วนอีกคลิปหนึ่งก็จะเป็นของรามแบบนี้ดีไหมครับ ผมจะได้ตัดจบเหมือนละครไทย <laughs> ดีไหมครับหรือว่าจะเล่นต่อดี ไปหาหัวหน้ารวมตัวที่จุด A นะครับ อ้าวนี่ใครแล้วน่ะ ร้านค้าสวัสดิการนะครับ ยังไงดีเนาะตัดเป็นคลิปไปเลยนะครับแล้วก็คลิปหน้าก็จะเป็น chapter ของราม chapter นี้แล้วกันเนาะ โอเคครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับอย่าลืมกดถูกใจ กดคอมเมนต์กันด้วยนะครับแล้วฝากกดติดตามด้วยนะครับแล้วพบกันคลิปหน้าครับผมไปแล้วครับ